เอา
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหล
กับเบีย กับ เอางาไม้เลี้ยวเบีย ผมเลิกแล้ว
ใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
โอเคกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านกันด้วยเด้อก็อยู่กับมหาจ่ายเช่นเคยกับช่องจ่าเอี้ยง Channel นะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากพวกมึงกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับเอาวันนี้ เกมใหม่ PG คลอดอีกแล้วนะครับเพื่อนๆช่วงนี้ทีจัดเลยนะครับก็อยู่เกมใหม่นะครับ ชื่อเกม อะไรวะเดี๋ยวนะ Midas Fortune นะครับเกือบลืมแล้วไอ้สัตว์ ก็เป็นเกมใหม่ล่าสุดของ PG Slot เลยนะครับเพื่อนๆก็วันนี้มาทุนน้อย 178 เองนะครับเล่นทุนน้อยๆมั่งดูที่จะเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆก็ก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมนะครับก็ฝากในกลุ่ม Lucky Time กันเหมือนเดิมกลุ่ม Lucky Time คืออะไรนะครับก็เป็นกลุ่มพูดคุยแลกเปลี่ยนเทคนิคอะไรประมาณนี้เหมือนใครเล่นเกมไหนแตกมาหรือได้เทคนิคดีๆมาเขาก็จะมาแชร์มาแคปมาโชว์กันเราไม่รู้เล่นเกมอะไรนะครับเรามีกลุ่มถือว่าได้เปรียบนะครับเห็นใครเล่นเกมไหนแตกมึงตามไปเล่นเลยนะครับโอกาสแตกถือว่าเยอะมากๆนะครับแต่หลักๆนะครับจะมีแอดมินแจ้งเกมแตกวันละ7รอบนะครับเพื่อนๆตั้งแต่9โมงเช้ายัน3ทุ่มกันเลยนะครับเพื่อนๆพวกมึงปั่นได้ทั้งวันทั้งคืนเลย นะครับแต่มันก็ไม่ 100% นะครับของแบบนี้มีได้มีเสียถือเป็นเรื่องปกติเลยถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยนะจ๊ะมาทุนขนาดนี้นะครับไม่ต้องถามว่า bet ไหนนะครับไป bet ต่ำสุดเลย1บาทนะครับ เกมใหม่คลอดอีกแล้ว อ่ะจะไป auto 30ก่อน เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆนะเป็น Y โอ้ได้ตัวคูณด้วยเว้ย อ๋อสีทองจะเปลี่ยนเป็น Y นะครับเพื่อนๆยิ่งแผงออกเยอะก็ได้ตัวคูณเยอะเอ้านี่ออก2อุ้ยมาดีว่ะ แต่ไปต่ำๆนะวัดอะไรไม่ได้นะครับเพื่อนๆลองขยับน้อยวาย3โอ้โหคูณ3อุ้ยอุ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหเต็มกระดานคูณ8 11 133ยังไม่จบ โอ้โห คูณ3 14โอ้โห bet ต่ำโอ้โหซูเปอร์เลยโอ้โหถ้าเป็น bet สูงนี่บันเทิง bet 10 bet 20นะ bet 30มาเดี๋ยวดัน bet ดู โอ้ยเจ๋งว่ารอบนอกนะครับเพื่อนๆคือวายเนี่ย ยิ่งได้เยอะก็ยิ่งจ่ายเยอะนี่มาอีกแล้ว3คูณ3ต่อเนื่องไหมโอ้โหต้องให้มันไหลด้วยนะ มีซื้อไหมเกมนี้น่าจะไม่มีนะครับเพื่อนๆไม่มี วายมาอีกแล้วโอ้โห มันมาก27 36โอ้โหกำไรมาครึ่งแล้วตอนนี้ นะครับ353อุ้ย free game น่าจะ3ตัวนะครับกระดานแคบขนาดนี้ถ้ามึงให้มา4ตัวก็ใจดำเกินไปนะครับ โอ้ยองุ่น20 องุ่นอีกแล้ว คูณ3คิว โอ้โหเริ่มนิ่งแล้วพอขึ้นเบ็ดนะครับเพื่อนๆ แต่ที่ต้องการจริงๆคือ free game นะครับเพื่อนๆอยากรู้เป็นไงวายชุดนี้โอ้โห ตัวอักษรออก ต้องให้ตัวแพงลงนะครับถึงจะมัน อยากเข้าฟรีนะครับเพื่อนๆอยากรู้เป็นยังไง โอ้โห เอ้ย มาขึ้นดูวัดกันไอสัตว์เล่นยาไปก่อน เผื่อฟลุกนะครับเพื่อนๆ เผื่อได้วายรอบนอกซะสวยๆนะโอ้โหตอนนี้จะรอดไหมเนี่ยกูเหลือ51โอ้โหดูดไวมาก โอ้โห แม่งเอ้ยเมื่อกี้300ตอนนี้33 บาท โอ้ย วายเหลือ20 26เอ โอ้ยวายมาอีกหนึ่ง องุ่นกับกล่องคูณ4 4 บาทโอ้ย โอ้โห พอขึ้นเบ็ด5นี่เฮี้ยเลยนะครับเพื่อนๆโอ้ free game มึงให้กูหน่อยได้ไหม เหลือ19เหลือ16 บาทตอนนี้ โอ้โหไม่ชินเลย1 บาทสุดท้าย เอาวายโอ้โห มึงมาตอนบาทสุดท้ายเนี่ยนะวายอีก3เป็น4เกือบเต็ม70โอ้โหพอได้หายใจหน่อยไม่กินเหลือบาทเดียว โอ้โห free game ตอนนี้ต้องวาง free game แล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้โห ของเอา ยังไงลายนี้เอ้ยมาแล้วฟรี ลนหน่อยเพื่อน โอ้ถ้าลนนี่พลิกธรณีนะมาไหมโอ้โหไม่มา โอ้เขายากเขาเย็นวะ รอบนอกไม่อยากดูแล้วอยากดูในฟรีนะครับ free game เป็นไง จะมีไหมปาฏิหาริย์ องุ่นหรือ29แม่งเอ้ยพอดูก็ดูดไวเหมือนกันนะครับธรรมดานะเกมตารางแคบ โอ้เหลือ9 บาท5 3 บาทสุดท้ายเมื่อกี้โอ้โหเรียบร้อย เล่นครั้งแรกครับหมดเลยนะครับเพื่อนๆแต่โทษเกมไม่ได้นะมันจ่ายมาแล้วนะครับ300 กว่านะครับโอ้โหวันนี้ ที่ต้องการเลยนะครับเล่นครั้งแรกคืออยากได้ฟรีนะอยากรู้มันเป็นยังไงครับทั้งในฟรีมันจะโหดขนาดไหนนะครับ แต่ว่ารอบนอกถือว่าโอเคนะครับเกมนี้เหมือนนี้เห็นไหมกรอบทองนะสมมติตอนมีรายจ่ายนะวายออกแม่งตัวคูณโหดมากนะครับเพื่อนแตกตั้งแต่ต้นเกมเลย <laughs> แต่ได้แล้วก็ไม่พอนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆทุนน้อยๆ ไม่ซีไม่ซีนะครับ ถือว่ามารีวิวเกมใหม่ให้พวกมึงดูแล้วกันนะครับเพื่อนๆแต่ว่า กูไม่ยอมนะครับ รอบตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันในรอบเย็นนะครับเพื่อนๆกูแก้มือแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเติมให้หนักกว่านี้นะครับวันนี้มาครั้งแรกซอฟๆก่อนนะครับทำความรู้จักกับมันก่อนอ่ะก็ฝากเพื่อนกดติดตามด้วยนะครับ ว่าคลิปหน้าผมจะลงเกมอะไร ก่อนจากไปก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์กันด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ